ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฟ้องปายสุขุสุขุนมื้อนี้ก็มาอยู่กัาบซองไตย,ยังออฟชิเชียลเนาะมื้อนี้เฮาสิพามากินหอยดิบ <Nope. S 1> หอยสดๆพ่อแม่พี่น้อง uh. นี่ยบริโต้เด้อนี่นี่หอยสดๆนี่ทับเราก็กินเลยเย้ <Yeah. S 1> ทับเอาไม้ๆเนาะกินเลย, <Huh? S 1> ยน้ำซุปกินหอยกับซุปมาซั่นมาเด้อพ่อแม่พี่น้องสองคนเด้สองคนอยูอ่ให้อยู่นานคือเก่า,นกาเนาะบ่ไปไกลเนาะนี่หอยสด Thôi xuất xuất, mới tô đây Mặc thiết, cả mặc thiết rồi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ หอยดิบดิบวันี้ก็มานักพียบอยอะไรหม้ออะไรมาเนี่ยโอ้หม้อใส่ไปเดียวไอร้อนเนาะวันนี้เนาะเบิ้งก็ผู้สาวเคยอซีมีลายอยู่ไอเรารอกินหอยดิบเนาะมาเลยพ่อแม่พินเนาะกินกับมาเอ็ดดิบเนาะหมอปลาไปปลากินหอยไปสัก

xếp xếp Cái hoài cắm mắc khứa nó Đặt cái tay là cái bố hụt leo này Bố khơi tính chắc thừa Mà dùm không mà nì ạ, bật lại lại lên Chào được chèo กับมือดิฟทอดสดๆสาวก็เยอะผ่อนเนื้อสัตว์แกเสือหอยสดๆเด้อ εύπο, με βι' μέτρη. เคยกินจักเทนอ่ะลองดูนนี่กินแล้วลุงจักเทงนาตายเลยหายแท้ๆนี่นสดๆเลยหอยดิบด้วยนี่กินกับมะเขือมาเหอนเนาะ ัនน้ํสุมเด้อกูซึกว่าบ่ขาวบ่เห็นเนาะนี่น้ําสุมนี่ Ừ. hỏi có mất nó xuất xuất ai em biết vô đâu nhanh lên rồi nào xin hỏi đi tiếp lên đây thấy bao lo nó phải sân chay có tiền để to đấy nó bữa ép phòng xuống và dặn mà năm ai bao lo và khám lẽ nó xưa nó อ๋อยังมากินหอยน้ำเข้าอ่ะฮะถ้าก็จัดไปตามคำขอแล้วแล้วนีว่ก็น้ำซุ้มหอยของเมื่อก็คลิปนี้ก็จบไปสำเนาะขอบคุณนะก็ให้มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อเด้วยก,ก็ดิ่งให้เด้อเป็นกำลังใจ <c oughs> คลิปต่อไปเด้ <c oughs> อเลาวฮอนท็อกเอาคือเมาหอยเลยบันไดไร้กางเกง